อัญมณีหินสีสวยสดใส หล่อหลอมใจผู้ใช้ให้เป็นหนึ่ง พลังแห่งแม่ธรณีเป็นที่พึ่ง ด้วยน้ำหนึ่งรัตนชาติธาตุกายสิทธิ์เอ่ยสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งรัตนชาติบายหนึ่งฤทัยค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับร้านน้ำหนึ่งรัตนชาตินะคะ ทางช่องทาง เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของร้านน้ำหนึ่งรัตนชาตินะคะ ทั้งสัปดาห์ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านลูกค้า เก่านะคะ และลูกค้าใหม่ทางช่อง YouTube ทั้งสัปดาห์เลยค่ะ ที่ได้ติดตามระหว่างสัปดาห์ก็ ชมชิ้นงานแล้วก็ให้ได้จะส่งจนถึงเมื่อเช้านี้เองนะคะ ได้จะส่งชิ้นงาน ให้ทุกท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มาถึงก็ ส่งชิ้นงานให้กับท่านลูกค้าทุกท่านแล้วก็เดินทางออกมาจาก กรุงเทพนะคะ มาถึง ดอนหอยหลอดก็ค่ำละตลาดวายนะคะ วันนี้ก็ได้ซื้อ ปูซื้อกุ้งนะคะ ซื้ออาหารทะเลมาฝากคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วก็ แจ้งทุกท่านว่าช่วงนี้หนึ่งไม่มีออกบูธนะคะ หลายท่านติดต่อสอบถามว่าออกบูธที่ไหนนะคะ จะมีเจอกันอีกทีใน กลางเดือน กรกฎานะคะ เดือนนี้เดือนมิถุนาเนาะจะเจอกันอีกทีกลางเดือนกรกฎาที่ห้าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ หลายท่านติดต่อสอบถามมาเรียบร้อยนะคะ ก็ช่วงนี้หนึ่งก็จะมีการไลฟ์อยู่ที่ บ้านบ้างนะคะ หรืออาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเช่นวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะนำชิ้นงานของมงคลต่างๆ มานำเสนอกับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านใดชมผ่านการไลฟ์สดหรือย้อนชมของมงคลต่างๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางเบอร์ 0892252181 ค่ะ เบอร์โทร 0892252181 นะคะหนึ่งต้องเน้นย้ำแบบนี้เพราะว่าเพจหนึ่งปิวนะคะหนึ่งก็ พยายามย้ำในการติดต่อช่องทางติดต่อโทรเบอร์ได้เลยค่ะเผื่อจะมีชิ้นงานของมงคลต่างๆที่ทุกท่านนะคะ ชมแล้วถูกใจโดนใจก็โทรหาหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะการทัก inbox นะคะ หรือการทักทาย SMS หรือ ทางช่องทางต่างๆ อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะคะ ก็โทรเลยค่ะ 0892252181 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ติดต่อทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆ ครั้งที่หนึ่ง ให้ข้อมูลความรู้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับทุกท่านนะคะ ในเรื่องครั้งที่แล้วเราก็พูดกันถึงในเรื่องว่าการทำสมาธิก็เป็นการสร้างความสุขในการ มีสารอินโดฟินสารแห่งความสุขนะคะ สารแห่งความสุขที่หนึ่งพูดไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่แค่การทำสมาธินะคะบางท่านการออกกำลังกายก็ได้นะคะแต่ หนึ่งเอามาเกี่ยวโยงในเรื่องของการมีหินมงคลต่างๆนะคะให้เข้ากับ วัตถุมงคลของมงคลที่เรามีแล้วการทำสมาธิบำบัดอย่างไรนะคะหลายท่านก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าแล้วฉันมี งานของมงคลหินมงคลต่างๆบำบัดอย่างไรล่ะการบำบัดหนึ่งก็จะเสริมในเรื่องข้อมูลที่ เป็นจริงนะคะก็คือบำบัดโดย เรามีหินมงคลต่างๆและบวกกับการนั่งสมาธิก็จะทำให้ร่างกายมีการผ่อนคลายคลายเครียดนะคะก็จะเป็นการบำบัดสุขภาพเราไปได้โดยตรงและก็มีวัตถุมงคลนั้นมาเป็นตัวเสริมพลังบวกให้เราได้ บำบัด คลายเครียดในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันถ้าเรารู้สึกเหนื่อยล้านะคะหลายๆท่านก็มีแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ในบางครั้งเวลาไปทำงานก็จะมีจิตที่จะเลือกชิ้นงานของมงคลนั้นๆโดยตัวตนของตัวเองก็จะรู้เฉพาะตนนะคะในการที่จะหยิบชิ้นงานจะไม่ว่าจะเป็นควอตซ์ใสในการเพิ่มพลังงานนะคะหรือการหยิบหิน tiger eye หยิบแก้วขนเหล็กนะคะนี่หนึ่งยกตัวอย่างนะคะในการป้องกันในการเดินทางคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ละท่านก็มีจริตที่รู้เฉพาะตนหลายๆด้านนะคะแต่หนึ่งแค่มาเสริมให้ทุกท่านเพิ่มอีกนิดนึงว่าการบำบัดต่อยอดคือสมาธิและการบำบัดคือทำให้เราได้ผ่อนคลายและคลายเครียดก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะในการครอบครองของมงคลนั้นๆแต่หากท่านใดไม่ได้ทำก็ไม่ได้ว่ากันนะคะไม่ใช่ว่าต้องมีของเหล่านี้แล้วต้องทำอันนี้ขึ้นอยู่กับจริตความชอบและความถนัดและสิ่งที่มีเฉพาะตนเฉพาะคนนะคะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะแล้วก็สิ่งที่หนึ่งจะนำเสนอในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะหลายท่านโทรมาสอบถามวันนี้นะคะระหว่างวันว่า มีชิ้นงานอะไรนะคะก็จะเป็นชิ้นงานใหม่ๆที่จะนำเสนอเช่นเคยค่ะมีอะไรบ้างมาเลยค่ะ ก็ต้องกราบขออภัยในหลายหลายครั้งในหลาย หลายสัปดาห์หรือหลายๆเดือนที่ผ่านมาหลายๆท่านนะคะ สั่งชิ้นงานกำไลหยกบ้างหินมงคลต่างๆบ้างหนึ่งก็จะบอกว่าชิ้นงานของมงคลต่างๆนะคะบางชิ้นงานหมดแล้วหมดเลยมีเฉพาะชิ้นเฉพาะอันบางแบบมาหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะระบุความชัดเจนได้ว่าจะเป็นแบบตามที่ท่านต้องการนะคะแต่ก็ ฝากนะคะ ชมนะคะถ้าท่านใดชมผ่านทางไลน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อสนับสนุนนะคะในการให้อีกหลายๆท่านนะคะได้เข้ามาชมหรือบางท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อจะได้ดูของสวยงามไปด้วยกันนะคะ มาดูค่ะว่าอะไรบ้างวันนี้ค่ะนี่เลยอันนี้เป็นกำไลหยกนะคะซึ่งเป็นเนื้อเทียนเนาะอย่างที่หนึ่งบอกมีหยกมีหลายเฉดสีเนาะเนื้อเทียนเนื้อตันเนื้อแก้วนะคะเนื้อถั่วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเทียนนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นกำไลหยกทรงโดนัทนะคะระหว่างสัปดาห์หลายท่านก็นอกรอบไปแล้วเนาะหนึ่งก็ส่งให้ต่างหากในการทักทายนะคะชิ้นงานของคนนั้นๆมานะคะชิ้นนี้ชิ้นแรกเลยนะคะเป็นไซส์ขออนุญาตค่ะเป็น ชิ้นนี้เป็นกำไลหยกทรงโดนัทนะคะ มีปัญหานิดหน่อยนะคะขออนุญาตค่ะ วงนี้นะคะ มีปัญหา ขออภัยในความ ไม่สะดวกเนาะวันนี้หนึ่งก็รีบๆมานะคะในการ ออกจากบ้านมาเพื่อที่จะมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็ช่วงเช้าก็ฉุกละหุกนิดนึงในการเตรียมชิ้นงานของมงคลที่อยากจะมานำเสนอกับทุกท่านนะคะเพราะว่า ก็ยังมีการได้ส่งของมงคลกับทุกท่านในช่วงเช้านะคะนี่ ชิ้นนี้เป็นกำไลหยก ทรง โดนัทค่ะเอ๊ะมีปัญหาค่ะขออภัยค่ะ ชิ้นนี้นะคะขนาดไซส์อยู่ที่58ค่ะทุกท่านค่ะ อยู่ที่58นะคะ มีปัญหาเรื่อง จะได้ตรงนี้เลยค่ะขออนุญาตนะคะ ต้องขออภัยวงนี้นะคะวง58นะคะวงนี้58ค่ะ แล้วก็ พี่ขา อยู่ไหนเอ่ย ผู้ช่วยไม่อยู่ค่ะต้องขออภัย นี้58นะคะหน้า ตรงนี้เป็นทรงโดนัทนะคะทุกท่านค่ะต้องขออภัยเป็นทรงโดนัทเนาะแล้วก็อยากจะเห็นนี่ค่ะความเฉดสีของเขานะคะหลายท่านก็จะหาความเป็นหยกม่วงบางหยกเขียวหยก เฉดสีต่างๆนะคะอันนี้ให้เห็นก็คือความเป็นเนื้อเทียนเนาะนี่เลยค่ะ อันนี้ความเป็นธรรมชาตินะคะทุกท่านค่ะไม่มีสะดุดนะคะ อันนี้หนึ่งให้วงละอันนี้เป็นโดนัทนะคะ 1,300 บาทค่ะหากท่านไหนชอบนะคะ 1,300 บาทค่ะขออภัยนะคะ ต่อไปค่ะวงนี้นะคะเป็นโดนัท ทรง เล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะก็ ข้อมือแต่ละท่านนะคะไม่มีเล็กมีใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ คือหนึ่งจะชอบมีปัญหาเรื่องนี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์52นะคะ ข้อมือท่านใดนะคะใส่52ได้นี่ค่ะไซส์1เลย นี่52ประมาณนี้นะคะจะเป็นเขียว เขียวอ่อนๆนะคะเป็นทรงโดนัทนะคะอันนี้เป็นโดนัทนะคะ 1,300 บาทไซส์52ค่ะ 1,300 บาทค่ะต่อไปวงที่3ค่ะ วงที่3นะคะ มีขนาดไซส์นะคะ อันนี้แค่50นะคะนี่ค่ะหลายๆท่านนะคะบอกว่า มีข้อมือ ไซส์ข้อมือเท่ากับ1เนาะแต่บอกเลยว่าจะไม่เท่านะคะเพราะว่าหลายท่านทักมาบอกว่าน่าจะข้อมือเท่ากับ1พอ1ส่งไปให้แล้วปรากฏว่าใส่กันไม่ได้หลายท่านนะคะเพราะ1ใส่ตั้งแต่ไซส์49ถึง55นะคะอันนี้คือ50 1ก็ใส่ได้นะคะ49 1ก็ใส่ได้55 1ก็ใส่ได้แต่หลายท่านบอกว่าข้อมือเท่าคุณ1เลยพอ1ส่ง55ไปนะคะ1ต้องเรียนให้ทราบนะคะก็ครับนะคะส่ง53ไปก็ครับนะคะคือจริงๆ1ใส่ได้ตั้งแต่49ถึง55 1ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะจะบอกว่าข้อมือเท่า1ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้นะคะตรงนี้1สวมสบายมากแต่หลายท่านมีปัญหาตรงหัวแม่โป้งตรงนี้นะคะซึ่งจะสวมยากเนาะเนี่ยคือนี่คือไซส์50ที่1สวมสบายๆเลยนะคะนี่ค่ะ จะเป็นทรงโดนัทนะคะ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะต่อไปนะคะเป็นกำไลทรงตัดนะคะ ทรงตัดมาถึงนี่เป็นแบบนี้ นี้นะคะวงนี้นะคะจะมี ขนาดไซส์อยู่ที่นะคะ วงนี้อยู่ที่57นะคะ จะเป็นทรงตัดเขาก็จะมีความเป็น เนื้อเขียวเข้มตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ก็จะมีความอมม่วงเล็กๆค่ะที่เห็นชโลมความเงามันตรงนี้หนึ่งใช้ Baby Oil ชโลมเพื่อไม่ให้แตกร้าวนะคะเพราะว่าหลายๆครั้ง ที่หนึ่งนำเสนอแล้วก็การผ่านช่องแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นริ้วใช่ไหมคะหนึ่งก็ใช้วิธีชโลมก่อนเพื่อที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านในเนื้อของหยกไม่ให้ เป็นเนื้อหยกที่แตกร้าวนะคะก็พยายามชโลม Baby Oil ให้นะคะวงนี้ 1,300 บาทค่ะไซส์57นะคะเป็นทรงตัดนะคะ 1,300 บาทค่ะต่อไปค่ะ ชิ้นนี้ค่ะเป็นทรงตัดเช่นเดียวกันนะคะจะออกเฉดเขียวขาวนะคะมีขนาดไซส์อยู่ที่ นะคะวงนี้อยู่ที่54ค่ะวงนี้54นะคะเป็นเฉดสีนี้นะคะ54เฉดสีนี้ค่ะ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,300 บาทไม่ชัดยังไงก็ทักทาย1ตามเบอร์ที่แจ้งนะคะ 0892252181 ค่ะชิ้นนี้นะคะก็จะมีความ อมม่วงเล็กๆขาวนะคะหน่อยๆเนาะนี่ค่ะไซส์นี้นะคะ อยู่ที่นะคะไซส์58ค่ะวงนี้58นะคะ 1,300 บาทนะคะซึ่งทรงตัดเนี่ยก็คือ จะหายากนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยทำกันนะคะ 1,300 บาทค่ะเพราะว่าการเจียนะคะก็ได้ความเป็นเนื้อสวย ออกมานะคะต่อไปค่ะเฉดสีนี้ก็จะเป็นทรงโดนัทนะคะเป็นอันนี้เป็นโดนัท ที่ เป็นขอบหนานิดนึงนะคะปกติโดนัทที่นำเสนอจะขอบเล็กมากๆนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ จะเป็น ไซส์นี้ค่ะ วงนี้อยู่ไซส์58นะคะวงนี้อยู่ไซส์58จะเป็นเฉดสีแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ วงนี้หนึ่งให้ราคาแค่นี้ค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะ58วงที่1นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะไซส์วงนี้58วงที่2ค่ะ58วงที่2ค่ะ58วงที่2นะคะ500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้หนึ่งมานำเสนอเพราะหลายสัปดาห์นะคะทุกท่านค่ะหลายสัปดาห์ที่สอบถามนะคะหนึ่งก็จะไม่สามารถที่จะแจ้งทุกท่านว่า มีทุกครั้งหรือการทักทายหาว่ามีของไหมหนึ่งจะไม่สามารถรับปากกับทุกท่านได้นะคะเรียนให้ทราบแบบนี้ก่อนไม่สามารถรับปากกับทุกท่านได้ ในที่ผ่านมาแล้วแต่ละไลฟ์แต่ละคลิปของช่องนะคะที่จะมีมาแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ขนาดไซส์อยู่ที่นะคะ อันนี้ขนาด9นะคะ ขนาดไซส์อยู่ที่9ถึง เกือบ10นะคะ 9.5 ถึง10ประมาณนี้ค่ะเป็นเฉดหยกสีขาวนะคะเป็น2วงอันนี้1ให้อย่างนี้นะคะคู่ที่1นะคะ500 บาทคู่ที่1ค่ะ คู่ที่1นะคะประมาณนี้นะคะ ก็จะร้อยแบบนี้ให้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกท่านขาจะให้เป็นลักษณะว่าร้อยเป็นแบบร้วนก็ไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นเซตแบบนี้ต้องแบบนี้เลยนะคะในรอบนี้นะคะเพราะว่าเม็ดของหยกขาวนี่เขาก็มีจำนวนจำกัดตามนี้เลยนะคะอันนี้คู่ที่1คู่ละ500 บาทค่ะคู่ที่1ค่ะคู่ละ500 บาทนี้ให้แบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะคู่ที่2ค่ะ คู่ที่2นะคะคู่ละ500 บาทค่ะให้ทุกท่าน ชมนะคะขนาดของเม็ดหยกขาวนี้ประมาณ 9.5 ถึง 10 นะคะก็จะไม่พอดีกันเดะ 100% นะคะคู่ละ500 บาทค่ะต่อไปหยกน้ำผึ้งนะคะก็เป็นเฉดนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะคู่ที่3นะคะ ต้องรับเป็นคู่นะอันนี้เป็นนำเสนอกับทุกท่านนะคะคู่ที่3ค่ะ500 บาทค่ะคู่ที่3ค่ะต่อไปค่ะ คู่ที่4ค่ะอันนี้มี4คู่นะคะนี่เลยค่ะ ให้ราคาอยู่ที่คู่ละ500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ500 บาทค่ะ หลายๆท่านเนาะไม่ได้ชมตอนช่วง ค่ำคืนนี้นะคะก็จะ ไปชมตอนช่วงเช้านะคะก็ชิ้นงานของมงคลก็อาจจะไม่มีหนึ่งก็ต้องเรียนให้ทราบว่าของบางชิ้นงานก็มีจำนวนจำกัดนะคะก็ไม่สามารถ บางครั้งมาหาซ้ำให้ไม่ได้ค่ะต้องขออภัยเนาะก็เฉพาะไลฟ์นั้นคลิปนั้นนะคะต่อไปค่ะชิ้นงานที่นำเสนอนี่ค่ะเป็น อากาศที่นี่ร้อนค่ะทุกท่านต้องขออภัยนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้เป็น โป่งขามนะคะจี้ชิ้นนี้เป็นโป่งขามลงยานะคะที่เป็นงานเงินนะคะตรงกลางนี้เป็นโป่งขามนะคะกาบเงินนะคะนี่เลยแล้วก็เป็นสร้อยที่มี นะคะความมีสร้อยตรงนี้เป็นอะไรบ้างนะคะสร้อยเป็นมีหินที่เป็นหยกเป็นอเมทิสนะคะเป็นไหมทองนะคะมีความยาวอยู่ที่นะคะความยาวอยู่ที่12นะคะนี่เลยค่ะความยาวอยู่ที่12นิ้วนะคะ แล้วจี้ชิ้นนี้เป็นแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะหนึ่งให้ราคาชิ้นนี้อยู่แค่เพียงเท่านี้นะคะมีชิ้นเดียวเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วลูกค้าหลายท่านก็ทักมานะคะแต่ว่าก็ไม่มี นำเสนอเนาะว่าสัปดาห์นี้มีชิ้นนี้มานะคะก็อย่างละชิ้นอย่างละอันนะคะที่นำเสนอก็จะตอบล่วงหน้ากับทุกท่านไม่ได้เนาะชิ้นนี้ให้ราคา 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นงานต่อไปที่หนึ่งนำเสนอนะคะเป็นนี่เลย ครั้งแรกที่ได้ชิ้น แก้วขนเหล็กชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทุกท่านค่ะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะใหญ่มากเลยนะคะชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้เป็นแก้วขนเหล็กที่เป็นแก้วโป่งขามที่มีขนาด ใหญ่เหมือนกันค่ะขนาด2นิ้วเลยนะคะความยาว2นิ้วเลยนะคะ นี่ค่ะความยาวอยู่ที่2นิ้วเลยนะคะแล้วก็สร้อยเป็นสร้อยหยกเส้นนี้เลยนะคะทุกท่านสร้อยหยกเส้นนี้เลยนะมีความยาวอยู่ที่ สร้อยคอหยกมีความยาวอยู่ที่10 นิ้วนะคะ10 นิ้วนะคะ นี่เลยเป็นประมาณนี้นะคะ หนึ่งให้ชิ้นเป้งๆบิ๊กๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยพร้อมสร้อยนะคะ อยู่ที่ราคาจี้ชิ้นนี้เนาะ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะไม่ชัดยังไงเดี๋ยวทักทายส่วนตัวได้เลยนะคะต่อไปค่ะชิ้นต่อไปเป็นที่รูป นี้ค่ะเป็นหยดน้ำเนาะแบบนี้เลยนะคะชิ้นนี้ความยาวก็จะอยู่ ที่10 นิ้วนะคะจี้ก็จะเป็นทรงนี้เป็นสร้อยคอหยกนะคะชิ้นนี้นะคะหนึ่งให้ราคาแค่เพียง 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทเป็นงานเงินนะคะเป็นงานเงินค่ะ 1,900 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะต่อไปนะคะชิ้นที่3ของแก้วขนเหล็กใส่เสริมคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะป้องกันอุปสรรคอันตรายตามความเชื่อของแก้วขนเหล็กหรือเส้นผมแม่ธรณีนะคะชิ้นนี้เป็นทรงหัวใจนะคะทรงนี้พร้อมสร้อยคอหยกที่มีความยาวอยู่ที่10 นิ้วนะคะชิ้นนี้หนึ่งให้ราคา 1,800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,800 บาทค่ะ ต่อไปค่ะชิ้นงานที่อยากนำเสนอนะคะทุกท่านค่ะเป็นงานนี้ค่ะเป็นจี้พญาครุฑที่นะคะหลายๆท่านเคยได้ไปแล้วเป็นทรงนี้เนาะอันนี้หนึ่งจะเทียบให้ชมเป็นทรงนี้ที่ทุกท่านเคยได้รับไปแล้วก็เลี่ยมกันน้ำแล้วก็เป็นทรงนี้แต่สัปดาห์นี้หนึ่งนำเสนอมาเป็นทรงกลมเนาะทรงกลมแบบนี้นะคะอันนี้หนึ่งเทียบให้หลายท่านได้ครอบครองเป็นทรงนี้นะคะแต่สัปดาห์นี้ นำเสนอเป็นทรงนี้นะคะหนึ่งก็จะเรียงทีละชิ้นเนาะอันนี้นะคะเป็น พญาครุฑนะคะที่แกะจากอันนี้นะคะองค์นี้นะคะแกะจากเนื้อหินที่เป็นเรืองแสงค่ะเป็นทรงกลม เลี่ยมแบบนี้นะคะชิ้นละ700 บาทชิ้นที่1ค่ะชิ้นละ700 บาทชิ้นที่1นะคะ ต่อไปหนึ่งเรียงนะคะหนึ่งจะเรียงให้เนาะชิ้นนี้ชิ้นที่2นะคะ ทุกองค์นะคะ700 บาทชิ้นที่2นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะทักทายแล้วก็ชัดไม่ชัดยังไงก็ รอชมอีกครั้งได้นะคะในการติดต่อเบอร์ 0892252181 ค่ะชิ้นที่2ค่ะต่อไปค่ะชิ้นที่3นะคะนี่เลย เป็น หยกน้ำผึ้งนะคะอันนี้หยกน้ำผึ้ง หยกน้ำผึ้งชิ้นที่1ละกันเมื่อสักครู่นี้หินเรืองแสง1กับ2อันนี้น้ำผึ้งองค์ที่1ค่ะเป็นพญาครุฑนะคะต่อไป น้ำผึ้งองค์ที่สองนะคะเป็นพญาครุฑค่ะองค์ที่สองนะคะ นี่เลยค่ะเลี่ยมกลมเนาะเปลี่ยนดีไซน์ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้ชมกันรอบที่ผ่านมาเป็นทรง เดิมเนาะอันนี้เป็นทรงใหม่เนาะทรงเดิมแบบนี้นะคะหนึ่งเน้นเนาะทรงเดิมเป็นแบบนี้อันนี้เป็นทรงใหม่นะคะ องค์ละ700 บาทนะคะ ต่อไป หินควอตซ์นะคะแก้วน้ำหายองค์ที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ700 บาทค่ะ700 บาทค่ะนี่เลยนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะไม่ชัดยังไงก็ชมกันอีกทีแสงอาจจะสะท้อนนิดนึงค่ะต่อไปองค์ที่สองนะคะนี่เลยค่ะ700 บาทหนึ่งเลี่ยมมาเรียบร้อยกันน้ำนะคะองค์ที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สามค่ะพญาครุฑเราก็จะทราบในเรื่องของพุทธคุณการเงินและความกตัญญูแล้วก็ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะการมีนะคะอันนี้เป็นหยกดำนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะพญาครุฑองค์ที่หนึ่งค่ะต่อไปค่ะ องค์ที่สองค่ะพญาครุฑองค์ที่สองนะคะนี่เลยค่ะองค์ที่สองค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปนะคะนำเสนอเป็นกำไลนะคะกำไล โรสควอตที่มี ความหนาแบบนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งได้มาเป็นหนามเช่นเดียวกันแล้วก็ลูกค้าก็รับไปหมดละนี่เป็นรอบใหม่นะคะทุกท่านก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมีหรือไม่มีนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่รอบเนาะที่หนึ่งจะสั่งของได้นะคะก็เลย วันนี้นะคะเสาร์นี้ ได้ชิ้นงานชิ้นนี้มานะคะก็เป็นความเป็นโรสควอตที่เรื่องเสริมในเรื่องของความรักความเมตตานะคะความปรารถนาดีของผู้ที่สวมใส่ที่ได้มีโรสควอตเสริมตัวเองนะคะไซส์นี้อยู่ที่ไซส์58นะคะไซส์58นะคะนี่เลยจะเป็นแบบนี้วงที่1นะคะหนาๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีความ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.9 นะคะทุกท่าน 2.9 ค่ะต้องขออภัยในเครื่องวัดเนาะมี อุปสรรคปัญหานิดนึงนะคะต้องขออภัยใส่ประมาณนี้เขาจะมีความเป็นชมพูนะคะชมพูอ่อนๆนะคะโรสควอตก็จะมีความเป็นชมพูค่ะอันนี้นะคะจะอยู่วงราคานะคะ1ปรับให้ก็เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะให้ราคานี้เลยค่ะ 1,500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,500 บาทวงที่1นะคะต่อไปค่ะกำไล เป็นชิ้นงานชิ้นใหม่นะคะไม่ใช่ชิ้นเดิมนะคะนี่เป็น โรสควอตแบบหนานะคะมีขนาดไซส์อยู่ที่58เช่นเดียวกันนะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 2.9 นะคะแต่เป็นวงที่2เนื้อจะเป็นแบบไม่มีสะดุดนะคะทุกท่านขาเป็นชั้นเป็นริ้วเป็นชั้นหินธรรมชาติของโรสควอตที่มีความเป็นชมพูอ่อนๆนะคะวงละ 1,500 บาทค่ะ และสุดท้ายเป็นกำไลโดนัทนะคะทุกท่านค่ะเป็นโดนัทแบบนี้ค่ะขออภัยเป็นวงนี้ค่ะ เป็นทรงโดนัทนี้โรสควอตซ์นะคะใสๆน่ารักเล็กๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ มีขนาดไซส์อยู่ที่นะคะมีขนาดไซส์อยู่ที่56ค่ะ56นะคะ ขนาดไซส์56นะคะเป็นทรงหลอดนะคะบางท่านก็จะเรียกว่าทรงหลอดทรงมวนบุหรี่นะคะทรงโดนัทเล็กแล้วแต่การเรียกนะคะชิ้นนี้นะคะมีแค่เพียงชิ้นเดียวอยู่ที่ราคา 1,300 บาทค่ะหากท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นชิ้นงานของมงคลต่างๆนะคะที่นำเสนอกับทุกท่านเป็นชิ้นงานใหม่ทั้งหมดที่หนึ่งนำเสนอนะคะถ้าท่านใด F ชิ้นงานใน วันนี้นะคะก็เดี๋ยวหนึ่งอาจจะสะดวกจะส่งให้ในวันจันทร์นะคะเพราะว่าวันนี้หนึ่งไลฟ์อยู่ที่จังหวัดราชบุรีที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะหนึ่งก็ยังคงไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะพรุ่งนี้หนึ่งเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะก็จะนำชิ้นงานของมงคลใหม่ๆมานำเสนอกับทุกท่านเป็นชิ้นงานใหม่ทั้งหมดนะคะที่จะนำเสนอนะคะหากท่านใดไม่ทันอย่างไรก็ติดต่อเบอร์ 0892252181 เน้นย้ำเบอร์ตลอดเลยนะคะจะได้ทักทายกันมาแล้วก็ท่านใด F ไม่ทัน ไม่สะดวกในการโอนนะคะมีบริการ นะคะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะทั่วประเทศนะคะราคาไหนก็ตามก็จะส่งให้ฟรีนะคะเดี๋ยวเราไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะคะพบกับชิ้นงานใหม่ๆในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณในการเข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ